างหลังเลยสินบนำ
<laughs> เอากะลุกนำกันเลยเนาะเออ
น้อง
เพิ่นพร้อมแจกเฟซเนาะทุกคนเนาะ หนุ่มไทยหนุ่มลาว คุยได้เบิดเพิ่นว่านี่จักแม่นอ่านว่าหยังดอกอ่านบ่เป็น <laughs> กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทางลาวไทยหรือว่าต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสวง Channel โดยมื้อนี้เราก็ได้มีโอกาสเดินทางมาหาสาวโสดผู้หนึ่งก็ถือว่าเป็นสาวโสดถือว่างามในระดับหนึ่งเนาะก็เป็นหมู่ที่เคยเรียนนำกันกับสาวสว่างนั่นเอง โดยมื้อนี้เราก็ได้มีโอกาสเดินทางมาหาเพิ่นเพราะว่าตั้งแต่ออกโรงเรียนไปแล้วเราก็บ่ได้เห็นเพิ่นแต่โดนเราก็คิดว่าเพิ่นอาจจะแบบไปทำงานอยู่ไทยบ่จั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะมื้อนี้เออเห็นเพิ่นเปิดใจเราก็เลยได้มีโอกาสเดินทางมาหาเพิ่นซึ่งเป็นไผนั้นก็ไปกันเลยพ่อพี่น้องสบายดี
โดยเนาะ
สบายดีเนาะ
ผู้ทางหลังเลยสินบนำ
เออ <laughs> เอากะลุกนำกันเลยเนาะเออ
น้องน้องกันเนาะ
เออ
อ่าอันมื้อนี้มาหาสาวปอนเนาะ
แม่น
เออ
ตามคำขอของ เอฟ ซี สมหวังบ่
โดยสมสมหวังยังบ่ทันเอาลงเทื่อเราก็มาตามเพิ่นหั้นแหละ
เนาะ ช่องสาวสมหวัง
อันจั่งใดอายุเท่าใดแล้วเจ้านะ
อ่า น้องนางปอนอายุเท่าไหร่นะ
สิบเก้าปี
สิบเก้าปีเนาะ
อืม
ยังยังบ่เคยมีผัวบ่
ฮะมีแต่ลูกโอ้ยบ่หยอก
ยังบ่เคยมีผัวจักเทื่อวะ
<laughs> ยังบ่เคย
ยังบ่เคยมีผัวจักเทื่อเนาะ
อืม
ก็เลยเปิดใจหาคู่แม่นบ่
แม่น
เออ
ผู้บ่าวนี่อยากได้เป็นทางใด
ทางใดก็ได้เบิด
โอ
ขอแต่เข้าใจภาษากัน
้
เอ
โดย
อ
แล้ว
เพิ่นบ่จำกัดอันประเทศเนาะพ่อแม่เนาะประเทศใดก็ได้ขอเพียงลมกันถูกใจกัน
แม่น
โดย
แม่น
อ่าอายุได้ใช่นะ
แล้วแบบ
อายุก็ยังบ่ทันอืมแบบ
ห้าสิบหกสิบบ่
แม่น
สิประมาณ
ก็สี่สิบห้าสิบลงมา
อืมอ่า
ไปส่ำกันนี่เอาบ่หรือว่าบ่เอา
ฮะ ก็ต้องลมเบิ่งก่อนยังบ่ทันตัดสินใจเพราะว่ายังบ่ทันลมกับเพิ่น
อ่า
ก็คันว่าลมเข้ากันบ่หรือว่าอิหยังก็ก็สามารถลมต่อได้
โอ้
ใช้เวลาลมก่อนเนาะให้สิให้น้องเพิ่นตัดสินใจภายในมื้อสองมื้อนี่ก็บ่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องอะ
แม่น แม่น
แม่น
เอ่อต้องใช้เวลาศึกษาจิตใจกันก่อน
แม่น
อย่างต่ำๆนี่ก็มีแหล้วจักปีหนึ่งเนาะ
โดย
โดย
เอ่อเฮาก็บ่ฮู้เบื้องหน้าเบื้องหลังเพิ่นบางทีเพิ่นลอยเมียมาตัวเฮาก็มีแหมนะ
เราตั๋วคืน
ร้อยเมียมาเสียตัวบ่
<laughs> อันสมหวังกับอันน้องปอนั่นรู้จักกันบ่รู้ล่ะ
แม่
อืม
เป็นหมู่กัน
เออ
เรายังเห็นตะกี้
ร่วมกันได้เด้อถามกันได้
<laughs> ก็เป็นหมู่กันตั้งแต่คราวเรียน ม. หนึ่ง เนาะ
แม่น
เราก็รู้จักกันมาแต่โดนเติบแล้ว
อืม
จนฮอดเท่าเพิ่นออกมห้าบ่เพิ่นน่ะ
เออ
แม่น ออก ม. ห้า กลางเทอมเลย
แม่น แม่น
อืมเพิ่นเพิ่นเคยเฮียนนำกันพ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็
แม่น
แล้วก็บ่ได้เห็นกันเลย เพราะว่า
บ่ได้เคยตีกันบ่
บ่
<laughs> แย่งกันบ่
<laughs> แล้วก็มีตั้งแต่ออกโรงเรียนมาก็บ่ได้ค่อยไปไส แล้วก็บ่ได้ค่อยแบบมาหลิ้นแถวนี้หั้นนะ
แม่น
อืม
ก็คือบ่ได้ค่อยเห็นเพิ่นเลย
บัด
บ่ได้มาหาเสี่ยวขม่วงบ่
แม่น
บัดบัดนี้
เอ้า
ทางมันยาก
แหละอัน เห็นเห็นลงใน YouTube แม่นบ่สมหวัง
แม่น
เห็นลงในลงใน YouTube เลยสมหวังก็อยากมาถ่ายแม่นบ่
โดย
แม่น
มาสัมภาษณ์เพิ่นนี่แหละ
เออ มาสัมภาษณ์เพิ่นเนาะ
ก็บ่ได้เห็นเพิ่นแบบแต่โดนเติบแล้วก็เออถือโอกาสมาหลิ้นนำเพิ่นนำ
เออ
แล้วก็มาสัมภาษณ์นำ
เออได้แล้วห้าหกปีเนาะค่ะบ่เห็นกันเนาะ
แม่น
แม่น
จนเฒ่าเบิดแล้ว
อ่า
<laughs>
อ่ามาเห็นแล้ว มาเห็นแล้วเป็นจั่งใดงามขึ้นกว่าเก่าบ่หรือว่าจั่งใด
งาม
งามหลายเนาะ
แม่น แต่กี้เพิ่นสิแบบจ่อยๆเดะ แหล่ๆ <laughs> แม่น
ตอนนี้ยาวขึ้นเลยวะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ขาวอวบอิ่มเดะเดี๋ยวนี้ได
อ่าอันนี้บ่แม่นเจ้าขายคนเนาะพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องคือว่าเพิ่นน่ะอยากเปิดใจหาคู่คนคุย
โดย
คุยถึงมกถึกใจแล้วเพิ่นจะคอยตัดสินใจตามหลังเนาะนะ
แม่น
โดย
เออ
บ่แม่นสิคุยมื้อสองมื้อ โอ๊ย ให้เอากันบ่เป็น บ่แม่นเนาะ
อืม
เราก็ต้องศึกษากันไปโดนโดนก่อน
ถ้าเอาคักๆก็สมมุติว่าเป็นหนุ่มไทยเนาะก็ต้องขวมมาเบิ่งซะก่อนเนาะบางทีมาเห็นแล้วจองตัวรถจองตัวรถกลับนำก็บ่ทันก็มีเนาะแม่นบ่
แม่น เทื่อแบบอาจสิบ่แม่น บ่แม่นสเปกเนาะ แต่ก็มีหลายคนอยู่ดอกมักน้องปอนนี่เพราะเพิ่นงาม
<laughs>
เป็นแนวใดมื้อนี้กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับหยัง
อืม
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
มื้อนี้กินข้าวกับต้มหมี่
โดย เจ้าของมันยึงๆ
กินบ่มื้อนี้สิต้มสู่กิน
ถ้าสปอนต้มให้กินก็กินเนาะ
<laughs> ต้มสว่างกิน
กินข้าวกับต้มมี่พ่อพี่น้อง
อืม
อืม
ขนาดกินข้าวกับต้มมี่เด้นี่ยังงามส่ำนี้
เออ
คันกินกับผัดกับจืดนี่จักสิส่ำใด
และเป็นจั่งใดตั้งแต่ อั่น ออกโรงเรียนมานี่ก็ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยอยู่บ่หรือว่าอยู่บ้าน
บ่บ่ได้ไปมีแต่อยู่บ้านออกมาแล้วก็จบแล้วก็อยู่เรือนบ่ได้ไปไส
อืม บ่ได้เรียนต่อบ่
บ่บ่ได้ไป
ตั้งแต่ออกโรงเรียนมาเราก็บ่ได้ค่อยแบบไปหาหลิ้นนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าทางก็คือว่าหั้นแหละมันลำบาก คือว่าทางบ้านเพิ่นดอกทางบ้านสาวสมหวังนี่แหละมันลำบาก <laughs>
ทางขี้ตมเนาะฝนตกยามนี้มันเปื้อน
แม่น มากินอีกก็พะลาก <laughs>
ว่าตามคนไทยเขาวะ
แม่น เกือบไปฟาดเอาต้น อั่น ก้นรถไถเขา ทางมันลำบากบ่ได้ค่อยไปหากัน ก็ <laughs> คิดก่อนนะ ตั้งแต่ออกโรงเรียนมาก็ห้าหกปีแหละ บ่ได้คิดอยากไปไทยบ่
ก็อยากไปอยู่แต่ว่าคิดเบิ่งก่อน ยังคิดอยู่
คือโดนเนาะห้าปีแหละ <laughs> แล้วบ่ได้มีพี่น้องอยู่ฝั่งไทยบ่
มีอยู่
อื
เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่พู้น
ม แต่ก็คิดเบิ่งก่อนเนาะ ลางเทื่อก็เฮ็ดเวียกอยู่เรือนแม่นบ่
แม่น
แล้วมีอ้ายมีน้องบ่
มีสามคน มีอ้ายน้องสามคน
อืม มีอ้ายหนึ่งบ่
แม่น มีอ้าย อ้ายผู้หนึ่งแล้วก็เอื้อยผู้หนึ่ง แล้วก็
อืมเจ้าเป็นลูกหล้า
ข้อย แม่น
โอ้ย ลูกหล้านี่ค่าดองแพงเลยทุกคนเอ้ย ลูกสาวหล้านี่เนาะ แม่นบ่
ลูกสาวหล่ามูนขอนได้แต่เก่าเนาะ
แม่น พ่อก็รักแม่ก็แพงเนาะ อ๋อเนาะ อยู่หม้องนี้เบิดเลย อั่น ทรัพย์สมบัติ <laughs> ค่าตัวก็อยากแพงแหน่ได้เบิ่งนี่ เพราะว่าเพิ่นเป็นลูกสาวหล้า พ่อก็รักแม่ก็ห่วงบัดนี้ โอ้ สิได้ผู้บ่าว คันสมมุติว่าได้ อ่า ผู้บ่าวหรือว่ามีครอบครัวนี่ สิไปอยู่เรือนแฟนบ่หรือว่าอยู่คือพี่
ก็ต้องลมกับเพิ่นเบิ่งก่อน
<laughs> ลมกับเพิ่นเบิ่งก่อน
ยังบ่ทันรู้ <laughs> แม่น
อ่ะแล้วสมมุติว่าในใจเจ้าหั้นนะ เจ้าอยากอยู่พี้บ่หรือว่าไปอยู่พู้น
อยู่พี้ อยู่เรือนตัวเอง
อืม แบบมันอิสระเนาะ
เพราะว่า แม่น อยู่นำพ่อนำแม่
ไป <laughs> แต่ถ้ามีครอบครัวแท้ก็อยากสิมีเรือนเป็นของตัวเองแหล้วเนาะ
แม่น
ถ้าอยู่กับพ่อกับแม่ก็ย้านแบบฝ่ายชายเพิ่นก็คือสิกดดันหั้นแหละ
แม่น
ก็ถ้ามีเรือนเป็นของตัวเองก็ดีเนาะแนวหนึ่ง อ้าวเนาะ สาวสว่างก็ได้นั่งกับสาวปอนก็ถือว่าเป็น อ่า สักพักหนึ่งแล้ว สาวสว่างก็พู้นแหละสิไปนั่งทางหลังกล้องพู้นแหละ สิออกไป อั่น นั่งให้สาวปอนสัมภาษณ์สาวปอน อืม เพราะว่าเราก็นั่งนำเพิ่นก็สักพักหนึ่งแล้วก็สิถามเพิ่นหลังเนาะ
โดย
หลังไม้
แม่น นั่งผู้เดียวบ่เป็นหยังติเนาะ
บ่แหล้วละอาย
<laughs> โดยสาวสว่างสิไปสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ ไป เอา โดยข้อยก็เห็นแต่ อั่น เจ้าเปิดใจในหลายหลายช่องเนาะ และเจ้าก็ได้แจกเฟซอยู่บ่ หรือ
แจก แจกแล้ว
แจกแล้ว <laughs> แต่ช่องข้อยยังบ่เคยแจกเนาะ
แม่น แม่น ส่งแจกช่องอื่น
โดย อันนี้สะดวกแจกเฟซแจก LINE นี่ หรือว่าสะดวกเบิดสองเลยบ่
บ่ ลิ้นแต่เฟซบ่ได้ลิ้น
โอ้ ใช้ขอเฟซแหน่ ใช่ อันนี้ก็เพิ่นพร้อมแจกเฟซเนาะทุกคนเนาะ หนุ่มไทยหนุ่มลาว คุยได้เบิดเพิ่นว่า นี่ จักแม่นอ่านว่าหยังดอกอ่านบ่เป็น <laughs> โดยเป็นภาษาอังกฤษเด้อ ผู้ใดแคปทันก็แคปเอา ก็คือเพิ่นพร้อมคุยเบิดเลยเนาะทุกคนเนาะว่าสิเป็นหนุ่มลาวหนุ่มไทยหรือว่าต่างประเทศ ขอแค่คุยกันเข้าใจก็เพียงพอแม่นบ่
โดย
และแบบตั้งแต่ลมมานี่ก็ยังบ่มีคนถูกใจเพิ่นว่าก็คือสิ
แสดงว่าเพิ่นยังเปิดใจอยู่เนาะ
แม่นก็ยังเปิดใจอยู่
อ่า รุ่นรุ่นหนุ่มไทยยังมีสิทธิ์อีก
อืม
หนุ่มไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะ
F
อ่ายังมีสิทธิ์อยู่เพิ่นยังเปิดใจอยู่
เอฟซีข้อยพอสิมีหวังอยู่บ่
ก็ต้องเบิ่งก่อน <laughs> ยังบ่ทันพาความหวังต้องเบิ่งก่อน
แสดงว่า เอฟ ซี ข้อยก็ยังมีความหวังอยู่เด้อผู้ใดอยากจีบก็แอดไปโลดทุกคนเลยเพิ่นก็ยังโสด
ยังโสดแล้วก็ยังเปิดใจอยู่
แม่นยังบ่เคยมีครอบมีครัวแม่นบ่
แม่น
อืม
สาวโสดบ่แม่นแม่ฮ้าง
เพิ่นก็เป็นอ่าลูกสาวหล้าพ่อก็รักแม่ก็ห่วง <laughs>
อืม
โดยเนาะตอนนี้เราก็ได้รบกวนเวลาน้องปอนถือว่าเป็นเวลาอ่าโดนเติบแหละทางสาวสว่างก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะโดยสบายดี
อืม
โดยเนาะพ่อพี่น้องเราก็ได้ไปถามข่าวถามคราวน้องเพิ่นก็ถือว่าพ่อพี่น้องก็อาจสิรู้กันแล้วเนาะสเปกอ่ารูปร่างอายุหรือว่าแบบใดก็คือได้ถามเพิ่นไปที่เรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็เป็นลูกสาวหล้านั่นเองก็ค่าสินสอดก็บ่อยากให้เว้าเนาะก็เอาแบบพอดีพองามเพิ่นก็ยังเราก็ยังบ่ได้ถามเพิ่นดอก แต่ว่าลูกสาวหล้าก็พ่อแม่น่าสิพ่อแม่พี่น้องก็อาจสิรู้เนาะลูกสาวหล้านี่ค่าตัวก็อยากแหน่มันก็บ่อยากคือลูกสาวกกคือสาวสมหวังเนาะแบบห้าร้อยก็พอ <laughs> แม่ว่าห้าร้อยแถมงัวให้พร้อมเพิ่นว่า โดยเราก็ได้โอ้ได้ลมเพิ่นก็โอ้ยถือว่าม่วนหลายเพราะว่าเราก็บ่ได้เจอกับเพิ่นก็เป็นเวลาโดนนานเนาะ โดยมาฮอดหม้องนี้สาวสมหวังก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เปิดการแจ้งเตือนเพื่อเวลาสาวสมหวังลงคลิปเนาะจะได้ไปแจ้งเตือนในโทรศัพท์พ่อแม่พี่น้อง โดยมาฮอดหม้องนี้สาวสมหวังก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี